ย้อนหลังไปในอดีตช่วงประมาณ 30-40 ปีที่แล้ว วงการบันเทิงมักนิยมนักแสดงที่สวยหล่อ ไม่ค่อยมีผู้ชมให้ความสำคัญกับนักแสดงที่อาจมีบุคลิกที่ตรงข้ามกับเพศสภาพของตนเองเท่าไหร่ แต่ในยุคนั้นมีนักแสดงสาวท่านหนึ่ง ซึ่งเปิดเผยตัวตนอย่างแท้จริงก็คือ คุณจิรวดีอิสลางกุลณอยุธยา หรืออ้อย เธออยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 40 ปี เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยสังกัดค่ายกันตนา มีผลงานมาแล้วหลายเรื่อง ผลงานเด่นๆ เช่น อีสา บัวแล้งน้ำ หนุ่มทิพย์ ผลงานหนังไทยและภาพยนตร์ไทย วัยอลวน และเพียงคำเดียวเป็นต้น คุณจิรวดี ถือว่าอยู่ในครอบครัวศิลปินมาตั้งแต่เกิด เธอเป็นบุตรสาวของศิลปินแห่งชาติหม่อมหลวงรุจิราอิสลางกุลณอยุธยา กับมารสีอิสลางกุลณอยุธยา นอกจากนั้นพี่สาวและพี่ชายก็ยังเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอีกด้วยก็คือ แม่เต่าอรสาอิสลางกุลณอยุธยา และจิรศักดิ์อิสลางกุลณอยุธยา ปัจจุบันอีกบทบาทของเธอก็คือ การทำงานจิตอาสา ซึ่งทำมาตั้งแต่อายุ 30 กว่าๆคุณจิรวดีจะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย บางทีก็ไปลงพื้นที่ร่วมกับสภากาชาดไทย กรมกิจการพลเรือน ทหารอากาศ ทหารรักษาดินแดน จนได้รับพระราชทานยศเป็นนายหมวดโท ประจำกองอาสารักษาดินแดนครับ